เวลา สิบหกนาฬิกาห้านาที พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้เจ้าคุณพระสินีนาฏพิลาสกัลยาณีเป็นผู้แทนพระองค์ไปในการพระราชพิธี ทรงบำเพ็ญพระราชกุศล ถวายผ้าพระกฐิน ณ วัดสุวรรณดาราราม อำเภอพระนครศรีอยุธยา จังหวัดพระนครศรีอยุธยา เป็นพระอารามหลวงชั้นเอกชนิดวรวิหาร ตั้งอยู่ใกล้กับป้อมเพชร ซึ่งเป็นป้อมปราการที่สำคัญทางด้านทิศตะวันออกเฉียงใต้ของเกาะเมือง เป็นวัดสำคัญประจำราชวงศ์จักรี โดยเป็นวัดที่พระราชบิดาของพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชได้สร้างไว้ ต่อมาเมื่อพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชขึ้นครองราชสมบัติเป็นพระปฐมบรมมหาชนกแห่งราชวงศ์จักรีแล้ว พระราชทานชื่อวัดใหม่ว่าวัดสุวรรณดาราราม เพื่อเป็นอนุสรณ์ถึงพระราชบิดาและพระราชมารดาตามพระนามเดิมของทั้งสองพระองค์ คือทองดีและดาวเรือง และทรงบูรณปฏิสังขรณ์วัดนี้ทั้งหมด พระมหากษัตริย์ในรัชกาลต่อมาได้ทรงบูรณปฏิสังขรณ์วัดนี้ต่อมาเป็นลำดับ ภายในวัดมีพระอุโบสถ ซึ่งยังคงเป็นแบบสมัยอยุธยาตอนปลาย คือทำสวนฐานโค้ง อ่อนลงตรงกลาง คล้ายปากเรือสำเภา หน้าบันอุโบสถ สลักลายเป็นรูปนารายณ์ทรงครุฑ และมีภาพจิตรกรรมที่ฝาผนังในวิหาร เรื่องพระราชพงศาวดาร สมเด็จพระนเรศวรมหาราช ซึ่งเป็นภาพเขียนสีน้ำมัน ฝีมือของมหาเสวตรี พระยาอนุศาสตร์จิต เป็นภาพเขียนที่มีความเหมือนจริง ได้รับอิทธิพลมาจากตะวันตก และนำมาประยุกต์ใช้ในจิตรกรรมไทย เชื่อว่าเป็นจิตรกรรมสีน้ำมันบนฝาผนังปูนแห่งแรกในประเทศไทย ปัจจุบันมีพระมหาเวชยันต์เวชยันโตเป็นผู้รักษาการแทนเจ้าอาวาส พระภิกษุจำพรรษา สิบเจ็ด รูป